มันมีสายสิญจน์เนี่ยล้อมรอบเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ทุกคน มันมีรูปปั้นคล้ายๆกับไม้กางเขนเลยอะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมจะ มาตามหาแม่นางตะเคียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เมื่อวานนี้เนี่ยผมนะครับได้ตามหากับน้องมอสนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยไม่เจอนะครับพี่ๆครับ ก็เลยผมเนี่ยจะลองมาดูตรงป่าไผ่นะครับ ทุกคน นะก็เมื่อวานนี้เนี่ยผมก็ได้ไปขอวิชาจาก อาจารย์แล้วนะครับ ก็เป็นลุงข้ามผมนะ แต่ว่าผมเนี่ยจะเรียก เขาว่าอาจารย์นะ เพราะว่าเขาเนี่ยฝึกวิชาให้ผมนะ ก็เป็นวิชาหายตัวได้นะครับพี่ๆนะครับ ก็ ผมตอนนี้ได้เดินเข้ามาอยู่ในป่าไผ่แล้ว ก็จริงๆเนี่ยผม เดินตามหานานนะครับพี่ๆก็วิชาที่ อาจารย์ให้ผมเนี่ยผมจะใช้ยามจำเป็นเท่านั้นนะครับ ทุกคนครับ นะก็อากาศเนี่ยทุกคนผมบอกเลยนะว่าร้อนมาก นะก็วันนี้น้องมอสก็ไม่ได้มากับผมนะครับ ผมมาคนเดียวเลยนะครับ น้องมอสเนี่ยต้อง ทำงานที่ไร่นะครับ ไปช่วยพี่ดาเนี่ยทำงานที่ไร่ก็เลยไม่ว่างมากับผมนะ ผมก็เลย ตัดสินใจมาคนเดียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือเปล่านะครับ ก็โอเคนะครับพี่ FC เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทางกันไปเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะ ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนไป นู่นเลยนะครับทุกคน พี่ FC เจอควันไฟไหม ฝั่งนู้นเนี่ย ไฟเนี่ยไหม้นะครับ ก็คือแบบมีแต่ควันนะครับนู่นเจอไหมครับพี่นู่นเลยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยที่เป็นแบบนั้นเนี่ยเป็นควันทั้งนั้นเลยนะ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยจะ เดินหาบริเวณตรงนี้กันดีกว่า นะครับ ไม่รู้ว่าผม จะเจอหรือเปล่า ก็วิชาที่ลุง อาจารย์ให้ผมเนี่ย ผมจะใช้ยามจำเป็นเท่านั้นนะครับ ทุกคน ก็ต้องบอกนะว่าที่นี่เนี่ย แห้งแล้งมาก นะครับ ผมก็มีย่าม นะก็เอาของที่แบบ มี หรือว่ามีของอะไรเนี่ย ผมก็เอามานะ เอามาติดตัวเลยนะครับ ทุกคนครับ ป่าตรงนี้เนี่ยผมบอกนะว่า แห้งแล้งมากนะครับ แล้งกว่าที่คิดเลยนะพี่ FC ไปเดี๋ยวเราจะ เดินหาตรงนี้กันเลยดีกว่า นะครับ ก็ขอคนละหนึ่งกำลังใจด้วยนะครับพี่ๆ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า นะครับผมเนี่ยจะต้องช่วยแม่นาง ให้ได้นะเพราะว่าแม่นางตะเคียน ท่านเนี่ยเป็นคนดีมาก นะครับ โอ้ ตรงนี้เนี่ย ยังไม่มีเหตุการณ์ไฟไหม้เลยนะครับไฟไหม้จะฝั่งนู้นนะทุกคน ไฟเนี่ยจะไหม้อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้เนี่ยยังไม่มีเลยนะครับ ก็ทุกคนดูหญ้าดิ แบบนี้เนี่ยเหมือนแบบถ้าไฟไหม้นี่ผมบอกเลยนะว่า ไม่เหลือแน่นอนนะครับเกลี้ยงแน่นอน นะครับ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดิน หาไปเรื่อยๆเลยนะ ก็เราอยู่บนเขาเนี่ยเราอาจจะได้ยินเสียงมอไซค์นะครับพี่ๆ นี่นะตรงนี้เป็นป่าไผ่นะครับ โอ้ย ใบมุงใบไม้เนี่ยร่วงเยอะมากทุกคน ก็แห้งแล้งมากเลยนะครับตรงนี้ หินก้อนนี้นี่ก้อนใหญ่มากเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะหาเจอหรือเปล่า นะครับ ก็ตรงนี้เป็น ป่าไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือแบบเราเนี่ยได้กลิ่นแต่ควันไฟ นะ ไป เราเดินหากันเรื่อยๆเลยดีกว่า นะครับ เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม แล้วก็ตรงนี้ผมก็บังเอิญมาเจอเห็ดด้วย นี่ แห้งแล้งมากเลยนะเห็ด ส่วนมากเนี่ยมันจะเกาะตามกิ่งไม้แห้งๆนะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ทนนานมากเลยนะทุกคน ช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ต้องรอดูด้วยนะครับ ว่ามันมีเยอะหรือเปล่า น่าจะทานไม่ได้นะพี่ๆแห้งแล้วนะ มีอยู่อีกชนิดหนึ่งคล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าทานได้นะครับ ก็เราไม่อันนี้ดีกว่า ไป โหป่าบริเวณตรงนี้ แห้งแล้งมากนะครับพี่ๆอากาศก็ร้อนด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินหากันต่อเลยดีกว่า ว่าพวกหมอผีเนี่ยมันชอบอยู่ตามดงไผ่นะครับ ไปครับพี่ๆเดี๋ยวเราเดินหากันต่อเลยดีกว่าครับผม ทุกคน อากาศเนี่ยร้อนมากทุกคนครับอุ๊ยผมนี่คือแบบเดินจนทั่วนะเหงื่อแตกเลยนะครับโหนะผมนี่คือแบบดำมาก เดี๋ยวผมจะขอนั่งพักก่อนนะ แล้วก็จะเดินหาอีกรอบนึงนะครับ เขาฝั่งนู้นเนี่ยผมเดินหาแล้วนะไม่เจอวิแววอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนั่งพักก่อนนะครับ นั่งพักเสร็จแล้วก็จะเดินหาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่เจอยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะหายังไงแล้วแหละนะครับ ผมก็จะเดินหาเต็มที่นะ ก็จะพยายามหาเต็มที่เลยนะครับ ก็ผมเนี่ยจะได้ยินเสียงไฟไหม้นะ ดังมากฝั่งนู่นนะครับโอ้ไปนั่งพักสักพักหนึ่งก็จะเดินหากันต่อนะครับไปพี่อุ๊ยตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีรอยพวกไก่ป่าเนี่ยมาคุยหากินอาหารด้วยนะครับพี่ๆน่าจะเป็นพวกไก่ป่านะครับ คงไม่ใช่ไก่บ้านหรอกเพราะว่าที่นี่น่ะห่างไกลจากหมู่บ้านคนมากๆเลยนะครับผมนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินหากันต่อเลยดีกว่าครับผมไปไม่รู้ว่าจะเจอแม่นางหรือเปล่านะครับ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผม เจออะไรบางอย่างหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าใครมาทำอะไรที่นี่นะครับ เหมือนพิธีกรรมอะไรบางอย่างหนึ่งเลยนะครับพี่ๆนู่นนะอยู่ด้านนู่นนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมองหาดูคนก่อนนะครับว่ามีคนหรือเปล่าเหมือนพวก คนเล่นของอะไรบางอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็ต้องมองหาดูคนดีๆนะพี่ๆ เพราะว่ากลัวว่าถ้าเราแบบ เดินเข้าไปถ้ามีคนขึ้นมาเนี่ย เราเนี่ยอาจจะไม่รอดนะครับ นู่นนะครับพี่ๆ FC เจอไหม แต่ว่าผมจะต้อง รอดูคนนะว่ามีคนอยู่แถวนั้นหรือเปล่า นะครับก็ผมเดินหาแม่นางตะเคียนเนี่ย ได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็เพิ่งมาเจอนะครับทุกคน เดี๋ยว ผม จะเดินเข้าไปดูนะครับแต่ว่าคนเนี่ยไม่น่ามีนะ ถ้ามีคนเนี่ยผมต้องเจอแล้วนะครับเพราะว่าที่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโล่งเลยนะครับ ก็ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะว่า มันคือ อะไรกันแน่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ นี่เลยนะทุกคน มันมีสายสิญจน์เนี่ย ล้อมรอบเลยนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าใครมาทำอะไรที่นี่นะเอ้ย เดี๋ยวนะ ทุกคน มันมีรูปปั้นคล้ายๆกับไม้กางเขนเลยอะ ขออนุญาตจับนะ ทุกคนดูดิ แล้วก็มันมีไม้อะไรไม่รู้นะ มีธูปเทียนด้วยนะครับ มีคนดูสายสิญจน์ มันมีสายสิญจน์อยู่ด้วย นะครับแล้วก็ดู แสดงว่าอาจจะเป็นพวก คนเล่นของเนี่ยมาทำอะไรบางอย่างนะ พวก หมอผีอาจจะเป็นพวกหมอผีนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผม จะตั้งกล้องแล้วก็ลอง ตั้งจิตนั่งสมาธิดูนะว่า <coughs> ตรงนี้เนี่ย ใช่ของหมอผีหรือเปล่า นะครับ ตั้งกล้องแล้วก็นั่งสมาธิ ลองดูนะครับพี่ๆว่าจะ อันนี้หรือเปล่าจะสัมผัสอะไรได้หรือเปล่านะ แปลกมากนะครับพี่ๆ เรามาเจอ พิธีกรรมในป่าแบบนี้อันตรายมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองนั่งสมาธิดู เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งสมาธิแล้วก็ตั้งจิตดูนะว่าตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เพราะว่าผมก็พอจะมี วิชาที่ อาจารย์ให้ผมมาด้วยนะครับ ก็ต้องบอกนะว่าที่นี่เนี่ยไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านคน เพราะว่าฝั่งนู้นเป็นชายแดนพม่าเลยนะครับ ทุกคน เพราะว่าคนเนี่ยชอบขับวิบากขึ้นไปนะครับ นะ โอเคทุกคนเดี๋ยว ผม โอ้ ลมแรงมากพี่ๆ ผมเข้ามานั่งนี่คือแบบลมแรงมากเลยนะครับพี่ๆครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งสมาธิตั้งจิตก่อนนะครับ ทุกคนครับได้ยินเสียงคนเดินไหม เมื่อกี้ผมหลับตาผมเจอเหมือนแม่นางตะเคียนเนี่ย โดนจับตัวไป อยู่ในหม้อนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นหม้ออะไรนะ มันคล้ายๆกับหม้อดินนะพี่ๆ แล้วก็โดนพันกับผ้ายัน ตรงนี้แหละทุกคน ผมว่านายหมอผีเนี่ยอาจจะทำพิธีตรงนี้ ก็ดูแล้วเนี่ยยังไม่นานนะครับ แล้วก็มันมีไม้ อะไรไม่รู้นะครับพี่ๆ นี่คล้ายๆกับรูปภาพคนเลยนะครับ ก็เรา ผมว่าน่าจะแบบต้องรอนะครับพี่ๆ ผมนั่งสมาธิเมื่อกี้นะผม สัมผัสอะไรได้บางอย่าง นะครับ เหมือนจะเป็นพวก ของหมอผี นะ ไอหมอผีคนที่จับตัวแม่นางตะเคียนไปเนี่ยมันต้องกลับมาที่นี่แน่นอน นะครับ เดี๋ยวผม จะต้องกลับมาใหม่ นะเดี๋ยวจะกลับมาดูใหม่นะครับ ถ้าเรานั่งดูแล้วเนี่ยผมว่า หมอผีเนี่ยอาจจะรู้ตัว นะครับผม ก็ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะขอออกจากป่าแห่งนี้ก่อนเฮ้ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอออกจากป่าตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย อันตรายนะครับ โอเค ไปทุกคนออกจากป่าที่นี่ก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวรอบหน้าผมจะต้องมาใหม่ เพราะว่า ผมมาเนี่ยผมก็ไม่เจออะไรเลยนะครับ เจอแต่พิธีประหลาด พิธีกรรมของมนต์ของไอ้หมอผีนะได้เป็นพิธีมนต์ดำอ่ะทุกคนเรียกง่าย ๆนะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวผมจะออกจากที่นี่ก่อน เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ผมเดินเข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับ ก็เป็นป่าไผ่นะ มองไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่ไผ่ทางนั้นเลยนะครับ ไป โอเคครับพี่ๆ ตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจากป่าไผ่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะต้องเดินทาง เส้นนี้กลับไปนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นทางกลับของผมนะครับ ก็ผมเนี่ยเดินมา ทางนี้นะพี่ๆ ก็เมื่อกี้เนี่ยผมเจอ พิธีกรรมของไอ้หมอผีแล้วนะครับ ผมเนี่ยได้นั่งสมาธิ นะนั่งสมาธิแล้วก็ได้ ผมหลับตาใช่ไหมผมเนี่ยเจอ แม่นางตะเคียนโดนหมอผีจับใส่เข้าไปใน คล้ายๆกับหม้อดินนะพี่ๆหม้อดินแล้วก็เขาเอาผ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ผ้าเนี่ยปิดหัวมันนะครับ เหมือนจะโดนขังไว้อะนะครับ ผมเนี่ยจะต้องรีบช่วยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องกลับไปดูไอ้พิธีของหมอผีอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผมเองนะครับ ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเลยนะว่า มันเนี่ยเก็บ หม้อตรงไอ้หม้อคล้ายๆหม้อดินอะไม่รู้ว่ามันเนี่ยเก็บไว้ที่ไหนนะครับ แต่ว่าผมมาเนี่ยผมไม่เจอใครสักคนเลยนะครับพี่ๆนะไม่รู้ไอ้หมอผีคนนั้นเนี่ยมันคือใครกันแน่นะทำไมต้องจับแม่นางตะเคียนเนี่ยไปด้วยนะครับ โห เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งก่อนทุกคน ผมเดินออกมาเนี่ย อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราต้องเดินกลับทางนี้ นะครับผม อากาศร้อนมาก นะ เราเนี่ยนั่งอยู่ใช่ไหมแล้วก็ได้ยินเสียงแบบ ไฟเนี่ยไหม้ดังมากนะครับ ดังถึงนี้เลย นะครับผม ก็โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมจะมารอบหน้านะครับ อาจจะนำ เพื่อนมาด้วยสักคนหนึ่งนะครับ แสดงว่ามันเนี่ยอาจจะต้องอยู่แถวนี้แน่ๆ นะครับ เราก็เจอพิธี มนต์ดำของมันละ นะครับผม แต่ว่าไม่เจอไอ้หมอผีเลยนะ ไม่รู้ว่าหมอผีนะผมอยากจะเจอหน้ามันจริงนะว่ามันคือใครกันแน่นะครับ ก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็1กำลังใจ นะครับ ผมเนี่ยจะต้องรีบตามหาให้เจอ นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องกลับมานั่งซุ่มดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมโอเคครับพี่ๆ FC ไว้เจอกันหน้าผม สวัสดีครับ